เบื่อไหมกับชามที่เลื่อนไปมา หรือกังวลว่าอาหารจะร้อนเกินไปสำหรับลูก ชุดชามสูญญากาศของเราช่วยแก้ปัญหาทั้งสองอย่างในครั้งเดียว ชุดชามสูญญากาศจากปั๊พปุทำจากพลาสติกไร้สาร บี พี เอ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และช้อนวัดอุณหภูมิพิเศษจะเปลี่ยนสีเตือนอุณหภูมิเมื่ออาหารร้อนเกินไป พร้อมตัวดูดซิลิโคนใต้ชามช่วยยึดชามแน่นกับโต๊ะ ใช้งานง่ายมากเพียงกดชามดูดให้แน่นชามจะติดกับโต๊ะทันที และเมื่อใช้เสร็จเพียงกดปุ่มปลดล็อกชามก็หลุดออกได้อย่างง่ายดาย ส่วนช้อนเมื่อสัมผัสอาหารร้อนสีจะเปลี่ยนเตือนทันที รอจนสีกลับเป็นปกติแสดงว่าอุณหภูมิเหมาะสมแล้ว ข้อควรระวัง ไม่เหมาะกับการใช้ไมโครเวฟ ชั้นบนสุดใช้กับเครื่องล้างจานได้ เก็บให้พ้นแสงแดดหรือใกล้แหล่งความร้อน ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำยาทำความสะอาดสูตรอ่อน ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา